สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่องรักฟ้าชอบเล่นเกม
I'm swimming in everything.
และในวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนก็คือเกม Identity V และวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นตัวละครคุณหมอเอมิลี่ใน skin ดอกไม้บาบาบานะทุกคน และวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าคุณหมอเอมิลี่จะรอดไปได้หรือไม่ หรือว่าจะไม่รอดตุยก่อนหรือเปล่า แต่ว่าคลิปนี้คลิปภาคร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปภาคยาวๆเลยนะทุกคน อืม ไปดู อ้าว เพื่อน เพื่อน เพื่อนโดนจับแล้วเหรอ ขอร้องเถอะ นายเป็นใครสักคน
แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะเราก็ต้องพยายามทำหน้าเหมือนกับว่าเราไม่เป็นไรนะครับก็ทรมานต่อไป
มาช่วยฉันเออไม่ใช่ ตรงนี้มีห้องใต้ดินเฮ้อ
ข้อต่อมาที่ผมอยากจะพูดเนี่ยก็คือ คิวนาน ทุกครั้งที่ผมไปตัดผมเนี่ยจะมีสองอาการก็คือคนแน่น
ฉันเดี๋ยวฉันขอปั่นเสร็จก่อน มาช่วยฉันหน่อยอ๋อไปก็ได้
กับคนแน่นมากระหว่างที่เรานั่งรอคิวเนี่ยพนักงานก็จะเดินมาบอกประมาณว่ารอ สิบห้า นาทีนะคะแต่กว่าจะถึงคิวของคุณเนี่ยก็ปาไปเกือบชั่วโมง
แล้วเราก็จะไปช่วยเพื่อนคนนี้กันนะทุกคน
ข้อต่อไปเลยกันข้อนี้มันไม่ได้เป็นปัญหากับทุกคนแต่ว่ามันเป็นปัญหากับผมปัญหานี้ก็คือ
เดินยาวๆ เออ
เวลาที่ผมไปตัดผมเนี่ยช่างที่ผมเจอส่วนใหญ่จะเป็นแบบเพศอีสาน
เพื่อน มาแล้ว อืม
คนประเภทนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการคุยกับลูกค้าสูงมากบางทีเขาก็จะถามว่าทำงานอะไรทำงานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกครับแต่ว่าผมมาคุยกับคนแปลกหน้าเพียงเฉยๆนี่น้องทำงานอะไรเหรออ๋อเออผมทำแบบประมาณว่าเป็นชานะครับแล้วพี่ทำงานอะไรเหรอครับ
ฉันมาช่วยหน่อย โอเค นายรีบวิ่งขึ้นไปเลย สมถุงเอเอฟเค ขอร้อง อืม
อ๋อ
ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณหมอเอมิลี่กำลังจะร้อนทุรนทุรายเพราะว่าไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า
พี่เป็นช่างตัดผมใช่ไหมโอเคข้อต่อมาที่ผมอยากจะพูดเนี่ยไม่รู้ทำไมถึงเกิดอะไรขึ้นที่ผมไปตัดผมเนี่ยผมของเราเนี่ยคนหนึ่งก็จะร่วงลงหรือไม่ก็ข้าง
ให้ตายสิมันปั่นก็ได้ปั่นปั่นปั่น
บางทีก็จะมี ที่มันชอบร่วงลงมาตรงจมูกของเราแล้วมันก็จะทำให้คันจมูกเราผมก็ไม่ทำหน้าก็ช่างมาตัดผม
ฉันปั่นอยู่ นะ แล้วก็เครื่องแตกไปหนึ่งอี
ผม
เอ
แต่อยู่ดีๆหมอเป็นการหันหน้า
หลังจากนั้นก็ปั่นต่อ
ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบน่ารำคาญ
ไม่สนใคร อันนี้อาจจะมีเสียงอะไรเข้าแทรกนิดนึงนะทุกคน พอดีว่าเมื่อกี้เรา
เวลาที่เราชอบผมของเรานะแต่พอมันก็พยายาม
เมื่อกี้แม่เรานะครับกำลังเปิด
เราก็ไปร้านตัดผมแล้วก็บอกช่างว่างั้นขอนิดเดียวแล้วตัดผม
ข่าวอยู่ช่องสาม
ช่างตัดผมก็บอกว่า
<laughs> ข่าวอยู่นะตอนนี้
เราก็จะเริ่ม
เราก็จะต้องมา
ประมาณนี้แหละ ขณะที่เรา
พูดโดยการมีเสียงเข้ามาแทรกนิดนึง แต่คลิปนี้เป็นคลิปภาคที่ถ่ายโคตรมานานมาแล้วอะ เออ ใช่ คนเจ้าของช่องขี้เกียจนิดนึง นิดนิดนึงจริงๆนะ ขี้เกียจขี้เกียจจริงๆนะก็ ช่วงนี้ก็มีการบ้านเยอะหน่อยนะครับทุกคนเลย ไม่ค่อยได้ทำคลิปแล้วก็ดองคลิปไว้ตอนวันเสาร์ เราก็จะมาดองคลิป แต่ว่าลืมไปว่า ดองคลิปไว้เยอะเป็นสิบสิบคลิปไปแล้ว งั้นเราก็มาเอาคลิปหนึ่งมาลงหน่อยก็แล้วกัน ไป ไปกันเลย ไปดูต่อ อ่ะ เมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้นนะ และคุณหมอเอมิลี่ก็จะเดินเดินไปไหน ตอนตอนทำก็ไม่รู้ว่าจะเดินไปไหน ตอนตอนนี้คลิปภาคอ่ะ เครื่องจุดไวมาก ยังไม่มีใครล้มเลย เครื่องจุด เครื่องจุดแล้วเหรอ อย่างเงี้ย อ่ะ เฮ้ย สมถุงมันเดินตามนายมานะ นายตายเลยนะ ถ้าเกิดแบบ เปิดประตูอ่ะ เออ ให้ตายสิ
อืม ขอให้โชคดี
นี่นายจะตายแบบง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ ฉันต้องรีบเข้าไปช่วยนายให้ได้ เอ่อ เอ่อ คุณหมอคนนั้นจะไปช่วยเหรอ ให้ตาย โอ้ เราช่วยออกมาด้วย ออกมาได้ด้วยนะ เสียงเพี้ยนเลยเนี่ย เอาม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 า นายจะรอดไหมเนี่ย น่าจะรอดละมั้ง งั้นฉันไปเปิดประตูแล้ว ไปเปิด ไปเปิดประตู ไปเปิด ไปเปิดประตู เอมิลี่มาแล้วค่ะ เออ เสียงไม่ค่อยเหมือนเลย เอ๊ะ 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 เจนแก้มเดซาวะ เอ๊ะ เอ๊ะ เมื่อกี้ฉันเข้าไปข้างในแล้วนะ ทำไมมัน มันไม่ได้อะ มันไม่ได้ มันไม่แฟร์เลย ใครก็ได้ช่วยฉันที เหมือนว่านัก นักปรุงปรุงน้ำหอมเขาจะไม่ช่วยเราแล้ว เขาจะแบบเทเราไปแล้ว แต่ว่าเหมือนจะมีคุณหมอเอมิลี่ที่จะช่วยเราตอนนี้ เธอมาช่วยฉันใช่ไหม โอ้ ผู้หญิงคนนี้นี่ใจดีขอบคุณก็แล้วกันนะ ไว้ ตานี้ฉันต้องจุกให้ได้ ไม่ได้เล่นนานมาก แต่ว่าจุกไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะ ไม่ได้เล่นนานมาก นานสุดๆเลยอะ เอาเอา เอิ่ม เอิ่ม ฉันต้องไปเปิดประตูให้ก่อน ไว้ไว้ว่ามันเดินมา เดินมา มันเดินมา มันเดินมา มัน มันตามสวนทางกันเมื่อกี้เลย แล้ว แล้วมันมาเอาฉันอะ เออ เอิ่ม ชาร์จ ฮิวตัวเอง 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 ฮิวตัวเองก่อน ฮิวตัวเอง แล้วเราก็จะไปเปิดประตู ไปเปิดประตู ว้าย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  ไปเปิดประตูตอนนี้ต้องออกเท่านั้น แล้วผู้หญิงคนนั้นไปไหนแล้วอะ เปิดประตู เปิดประตู อ่า แล้วเราออก แล้วเราก็แบบใช้ท่า ท่าสักนิดนึง ท่าทาง เชิบเชิบ อ่า บ๊ายบาย ดูผู้หญิงคนนั้นก่อนว่าแบบเขารอดไหมก็บ๊ายบาย
I'm swimming in heavy.